สวัสดีครับ EP นี้จะมาสอนการเกี่ยวกับเวลาเราเดินผ่านเซ็นเซอร์เนี้ย ไอช่อง LED เนี่ยครับ มันจะพิมพ์เป็นคำว่า ประมาณนี้ motion detect เนี่ยว่าเรามีการเคลื่อนไหวอยู่ มันแบบตรวจจับการเคลื่อนไหว แต่ถ้าเกิดเราอยู่นิ่งปุ๊บ เขียนว่า no motion ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนโค้ดก็นี่เดี๋ยวผมทิ้งไว้ที่ description เหมือนเดิม ก็ไม่อธิบายอะไรมาก ถ้าเกิดดู EP เก่าๆมาน่าจะรู้นะว่าโค้ดมัน ก็เดิมๆอะแต่แค่มันมีตัวแบบฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมานิดๆหน่อยๆนี่ครับ การจัดวางก็ไม่มีอะไรมากขั้นแรกนะ ดูอันนี้นี่ผมจะไม่ลบนะ เพราะมันก็ขี้เกียจสร้างใหม่ละ ดูตามมาไปดู ถ้าเกิดใครจะทำตามก็ไป pause เอาครับ ส่วนนี้ต่อมาเราใช้ LCD ตัวนี้ หนึ่งตัว มาที่ Basic ก็มาใช้นี่ PIR เนี่ย Sensor นี่เซนเซอร์ตัวเซนเซอร์เนี่ยนั่นโยงสายประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมทำให้มันดูดีแล้วกันสาย บัวบัว บูแล้วกันนี่ประมาณนี้ ลองพอได้ทำตามดู นี่ทำให้ดู ไม่เคลื่อนไหวอยู่กำลังเต้นแรงเต้นกา สมมติปุ๊บหยุด อยู่นี่เอาไว้ใช้ได้ตัว EP นี้ไม่มีอะไรมากนะ ก็จบแต่เพียงนี้ครับ